แอฟทักษอรเผย ประโยชน์ทะเบียนสมรส สามีภรรยา ได้สิทธิอะไรบ้าง ทุกอย่างมันครึ่งๆ กลายเป็นประเด็นหลังนักร้องดัง ฟ้องภรรยายักยอกเงิน กำลังอยู่ระหว่างการเจรจา แบ่งมรดกสินสมรส เป็นเรื่องราวที่วิพากษ์วิจารณ์กันร้อนแรงขณะนี้ในหลายแง่มุม และการสมรสนั้นถูกพูดถึงอย่างมาก และจะเห็นว่าฝ่ายหญิงนำสิทธิทะเบียนสมรสมาฟ้องฝ่ายชาย เมื่อฝ่ายชายทำผิด จนหลายคนเข้าใจว่าใบทะเบียนสมรสมีประโยชน์กับฝ่ายหญิงมากกว่าฝ่ายชาย โดยล่าสุดทางด้านนางเอกดังอย่างแอฟทักษอร ก็ได้เผยประโยชน์ของทะเบียนสมรส ผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ได้พูดถึงประเด็น จดทะเบียนสมรสมีสิทธิอะไรบ้าง สิทธิในการที่เราจดทะเบียนสมรสไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะฝ่ายหญิงอย่างเดียว จริงๆแล้วทุกอย่างมันครึ่งๆ แม้แต่เวลามีปัญหาแล้ว ต้องแบ่งสินสมรสก็คนละครึ่ง หรือแม้กระทั่งสิทธิมรดกว่ามีใบทะเบียนสมรส บุตรก็จะได้รับมรดกทันที จะได้ไม่เกิดปัญหา หรือแม้กระทั่งการฟ้องหรือการคบชู้ ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะถูกฟ้องฝ่ายเดียว แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งผิด คุณก็ฟ้องเขาได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงสิทธิอื่นๆในการรับผลประโยชน์ กรมธรรม์ต่างๆ สมมติมีประกันชีวิตหรือมีอะไร คุณก็จะได้รับสิทธินั้นทันที